ไม่มีขึ้น บนยอดแน่นอน เวลาฉีดไป1ครั้งนะครับมดจะไม่มีขึ้นประมาณ1อาทิตย์นะมดนี้หายทันทีเนาะใช้อยู่1ช้อนชา ประมาณนี้ฉีดครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ อันนี้มาเจอกับต้นฟักแฟงแล้วนะ วันก่อนทำคลิปวิธีการกำจัดหนอนไปนะครับก็ได้ผลดีเนาะหนอนไม่มีเลย หนอนไม่มี หายหมดเลย แต่ปัญหาที่ ยังแก้ไม่ได้คือปัญหาเรื่องเจ้าตัวนี้นี่ มดครับ มดตัวนี้แหละเป็นตัวดีเลยตัวที่จะพาหนอนขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ้าเราสามารถป้องกันมดไล่มดหนีออกจากต้นพืชของเราได้ ปัญหาเรื่องหนอนก็คงจะไม่มีหรอก แต่นี่ยังมีอยู่นะครับ วันนี้จะมาแจกอีกหนึ่งวิธีเนาะ วิธีการป้องกันมดพวกนี้นะครับไล่มดแบบง่ายๆเลย ประเภทของมดที่ชอบขึ้นมาบริเวณยอดอ่อนของต้นพืชนะครับ ง่ายมากๆไปดูกันว่าทำยังไง นี่ให้เพื่อนๆใช้เพียงแค่2ตัวนะครับถ้าจะป้องกัน มดขึ้นบริเวณต้นพืชของเรานะเป็นการไล่มดกำจัดมดนะครับ ใช้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นเนี่ย ตัวนี้คือยาพารา ใช้ยาพาราประมาณ1เม็ดนะครับขนาด1เม็ดเนาะกับน้ำที่ใช้วันนี้อัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ แบบนี้ สามารถนำละลายน้ำเลยก็ได้หรือ จะทำวิธีการตำก็ได้ผมก็จะใช้วิธีการตำให้มันแหลกๆมันจะได้ประหยัดเวลาของคลิปเนาะ ทำการละลายไปเลย เหมาะมากนะครับกับคนที่เจอปัญหาเรื่องมดนะ แต่ก็ไม่อยากจะใช้สารเคมี ซื้อน้ำยาซื้อยามาฉีดพ่นฉีดกำจัดมดนะครับ การแก้มดนี่มันไม่ได้ยากนะง่ายๆเอง ต่อไปก็เติมน้ำอะไร โขลกอะไรนี่เลย กำจัดมดง่ายมาก สูตรตัวยาพารานี้เวลาฉีดไป1ครั้งนะครับมดจะไม่มีขึ้นประมาณ1อาทิตย์นะ แต่มันจะใช้ในปริมาณได้ปริมาณจำกัดนะครับ ถ้าเพื่อนจะใช้1ลิตรก็ต้องเอายาพารา2เม็ดนะ แต่ถ้าจะใช้แค่ครึ่งลิตรนะครับใช้แค่เม็ดเดียวพอเนาะ เสร็จละ เทเข้าไป ต่อไปใช้เป็นตัวนี้ซันไล ก็ใช้เป็นแค่สารจับใบเฉยๆนะครับ ใช้อยู่1ช้อนชา ประมาณนี้เพราะว่าต้องใช้เยอะๆนิดนึงเนาะให้มันเกาะกับต้นพืชของเราได้นานนิดนึง ทำการละลายน้ำผมจะละลายน้ำในอัตราส่วนอยู่ที่น้ำ500 มิลลิลิตรนะครับ ยาพาราก็ได้มาละลายละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะใช้ละลายน้ำ ปริมาณนี้ จะเทเข้าไปเลย เหมาะมากนะกับคนที่ปลูกพืชแบบปลอดสารแบบสารอินทรีย์นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่เป็นอันตรายกับยอดพืชของเราด้วยเนาะต่อไปใช้เป็นวิธีการกรอง ผมก็จะนำมากรองกับผ้าขาวบาง แบบนี้ กรองเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะครับ ใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บใช้วันหลังได้ เสร็จแล้ว ตัวน้ำยาของเรา ฉีดกับต้นพืชได้หมดนะครับ ประเภทดอกกุหลาบดอกไม้ก็ได้ พืชผักสวนครัวก็ได้ ฉีดตอนเช้าตอนเย็นเก็บมาทานได้เลย ไม่เป็นอันตรายนะครับ ทำไมยาพารามันถึงไล่ได้กำจัดได้ ตัวยาพารามันจะมีสาร ที่มันใช้สำหรับสัตว์ใหญ่คนใหญ่เนาะ ถ้าเป็นประเภทของมดเนี่ยเวลามันโดนตัวมันจะน็อกทันทีนะครับเป็นสัตว์เล็ก เขาเรียกว่าสัตว์ที่ไม่มีผิวรูขุมขนบ่ผิวหนังบ่ ประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากำจัดได้ไหมกำจัดได้ดีมากนะครับเนี่ยเสร็จแล้วไป เราไปฉีดพ่นกำจัดมดกันไปลุย รอบก่อนทำวิธีการกำจัดหนอนนะครับดู ตอนนี้หายหมดแล้วหนอน นี่หายหมดแล้วเหลือแต่แมลงเต่าทอง กับประเภทของมดนี่แหละเนาะ ก็ใช้สูตรนี้เลยทำการฉีดพ่นไปเลย มดไม่มีขึ้น บนยอดแน่นอน ฉีดครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆผสมอัตราส่วนน้ำที่ปริมาณเยอะนิดนึงก็อาจจะต้องฉีดซ้ำรอบสองนะแต่ถ้าปริมาณน้ำครึ่งลิตรกับยาพารา1 เม็ดนะครับฉีดรอบเดียวพอจบ มดนี้หายทันทีเนาะพยายามช้อนฉีดให้ทั่วๆนิดนึง เพราะว่าเรามันเป็นสารออร์แกนิกเนาะ ต้องฉีดให้ทั่วๆนิดนึง ไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชนะครับ ประเภทของดอกกุหลาบฉีดได้ไหม ดอกกุหลาบฉีดได้นะครับ แต่มันไม่มีมดขึ้นไง นะแล้วก็ตัวหนอนวิธีการป้องกันหนอนประเภทหนอนดอกกุหลาบใช้เป็นยาสูบนะ ยาสูบผสมกับเกลือนะครับยาเส้นผสมกับเกลือ นำมาฉีดพ่นนะครับกำจัดหนอนได้ดีมากเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเราไม่มากก็น้อยนะครับ มีมดขึ้นตามทางเดิน บริเวณดินเนี่ยนะ ก็สามารถนำมาฉีดพ่นได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นประเภทของต้นมะเขือเนี่ย ฉีดป้องกันได้ ป้องกันมดกำจัดเพลี้ยได้ดีมาก ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยเนาะแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ เพื่อจะได้เผื่อใครเจอปัญหาอยู่จะได้นำวิธีการนี้ไปลองใช้ดูนะครับ เจอกันใหม่วันนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปละ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ